ครับ สอบ
ครับ
สอบถามเรื่องต่อไปครับเรื่องของ นายพลจอจานวันนี้เขาออกมาสัมภาษณ์ว่าได้มีการพูดคุยตกลงกับคุณชูวิทย์และมีการคุณชูวิทย์เข้าใจผิดในเรื่องของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัว
คือคือเรียนให้ทราบอย่างนี้ ผมพูด หรือผมไม่พูด ก็ไม่ใช่ว่าตัวคนมันจะมาปฏิเสธ กระบวนการเนี่ย มันควรจะไปที่ผู้ที่สอบสวนก็คือเจเล อย่างที่ท่านผบ.พูด ก็ต้องส่งไปที่เจเล เพื่อตรวจสอบสอบสวน ว่าสิ่งที่ผมพูดมีน้ำหนักไหมไม่มีน้ำหนักไหมเอายกตัวอย่างสมมุติว่าผมพูดแล้ววันนี้ผมบอกเออเออคงไม่มีมึงแล้วคุณตอบไปคุณจะเชื่อถือผมป่ะ คุณจะเชื่อถือผมเหรอ คุณก็ต้องไม่เชื่อถือผมแล้วเฮ้ยชูวิทย์พูดยังไงวะสองวันก่อนบอกใช่มีนะอย่างง้นอย่างนี้ผ่านมาอีกสองวันอ๋อเคลียร์แล้ว ผมยืนยันแล้วว่า มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง วันนี้แต่เช้า ส่งข้อความมา ผมอ่านให้คุณฟัง ผู้ใหญ่ท่านนี้ผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยนาม แต่ ผมคิดว่าจำเป็นมากที่จะพูดให้สังคมทราบ เพราะคนที่อยู่ในสปอตไลท์แบบผมนั้นถ้าขืนทำตัวแบบนี้ เขาก็คุณก็จะมองเห็นได้ไอ้อันนี้เอามาพูดแล้วมันรับเคลียร์ไว้เงียบไปเลยนะ แต่ขอโทษนะ เงินเนี่ยไอ้คนเอามาเคลียร์คงจะน้อยกว่าผม เมื่อตัด คุณโค้ดคำพูดนี้ดีๆเพราะเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักและเคารพ แต่ผมไม่ขอเอ่ยนาม
ระดับไหน
ระดับใหญ่มากแล้วกัน เมื่อตัดสินใจเปิดประเด็นแล้ว อย่าได้ถอย ถอยเมื่อไหร่หรือมีคนเอามาเคลียร์ เหมือนจุดจุดจุดก็ไม่ใช่เพื่อนผม จุดจุดจุดนั่นคือชื่ออีกคนหนึ่ง ดังนั้น กระบวนการทำงานของผมอ่ะ ก็ชัดเจนกระบวนการทำงานของผมเนี่ยผมทำทำเท่าที่ผมทำได้ มันไม่ใช่ว่าผมจะทำได้ทุกเรื่องหรอก และท่านก็จะเห็นว่าผมเนี่ยอุ๊ยไอ้นั่นก็เอาไอ้นี่เอาผมทำไม่ได้หรอกครับ
เขาบอกว่าเขาได้เคลียร์กับคุณชูวิทย์และคุณชูวิทย์เข้าใจผิดคุณชูวิทย์ได้คุยกับนายพลจอจานนี่ไหมฮะ
ผมไม่เคยคุย
ไม่เคยคุยเลย
ไม่เคยคุย
แล้วเขาบอกให้สัมภาษณ์ได้ไงว่า
ไม่เคยพูดอ่ะผมจะรู้เหรอ
เขาบอกเขามีการต่อสายหาคุณชูวิทย์
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี แต่ ผมรู้ว่ามีการต่อสายไปมีการไปพบผบ.นะครับ ก็ไปพบผบ.เด่นก็ดีแล้วผบ.เด่นก็สั่งการให้เจเลสอบก็ดีแล้วก็ไปหาผมก็ไปให้การ ทำไมผมจะต้องไปเคลียร์ทำไมผมต้องคุยว่าไม่มีอะไรเอาแล้วถ้าไม่มีอะไรคุณไม่มองผมก็ไม่ได้พูดถึงใครนี่ครับผมยังไม่ได้พูดถึงใครสักคนเลยคุณรู้ได้ไงว่าใครจอจานมีตั้งใช่หรือเปล่าล่ะ โจก็จอจานเว้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ประธานบริษัทตามที่คุณชูวิทย์เอาออกมาพูดอะไรอย่างนี้เราจะชี้แจงยังไงฮะ
ใช่ไหม ผมไม่ชี้แจงใดๆทั้งสิ้นผมจะขอไปชี้แจงกับเจเล เท่านั้น
เรามีพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารว่าเขาเป็นประธานบริษัทจริงๆ
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า ผมจะบอกชื่อคุณชื่อหนึ่ง นะ แล้วคุณควรที่จะจดไว้ถ้าคุณอยากจะรู้อยู่ในวงการนี้ เอาแค่ว่าคุณไปถามคนชื่อดาบสอน ดาบสอนก็คือหน้าเสือ ดาบสอนเป็นดาบตำรวจที่รวยที่สุดในประเทศไทยรวยขนาดไหน รวยขนาดว่ามีเงินเกือบพันล้าน ดาบสอน มีรถเอาผาดสามคันคันละสีและมีรีสอร์ทห้าที่ ดาบตำรวจที่เป็นคนรับหน้าเสือ เป็นคนเคลียร์รับเรื่องราวต่างๆเป็นตัวคัดเอาท์ ซึ่งโดยตามธรรมเนียมจะถูกตัดค่าคอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าถ้าตัวเองตัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังรวยขนาดนี้แล้วแม่งส่งให้นายเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะรวยขนาดไหน
ดาบสอนเป็นลูกน้องเหรอ
ดาบสอนถ้าคุณอยู่ในวงการเขาร้องอ๋อกันเพราะเป็นดาบตำรวจคนเดียวที่รวยที่สุดในประเทศไทย คุณไม่ต้องถามไล่ประวัติผมคุณไปถามจากตำรวจด้วยกันเองแล้วกันเรารู้จักดาบสอนไหม
มันจะเชื่อมโยงไปถึงนายพลจอจานคนนี้ไหม
อ้าว นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำการบ้านมั่งสิ เออคุณต้องทำการบ้านมั่ง คุณควรที่จะไปขุดคุยคุณเป็นสื่อรุ่นใหม่แล้วถ้าคุณมาถามจากผมอ่ะ ผมก็ซัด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 ไปและสิ่งที่ผมซัดอะคุณจะเชื่อผมเหรอ ถูกไหมครับคุณก็ต้องไปถามสิครับเฮ้ยจริงไหมดาบสอนให้มันเชื่อมโยงกันยังไงให้ใครเป็นใครคุณทำการบ้านครับไม่ใช่หน้าที่ผมแล้ว ผมมีหน้าที่พูดให้คุณเห็น ในสิ่งที่ผมมั่นใจ และผมก็บอกแล้วว่าผมไม่รับเคลียร์ ผมไม่รับเคลียร์เพราะผู้ใหญ่ก็สั่งผมแล้ว ถ้าผมเคลียร์ ผมก็ไม่ใช่ไม่สามารถยืนอยู่ตรงนี้คุยกับคุณได้ถึงผมรับคุณ นี่นี่คุณที่คุณกดเนี่ยคุณก็รู้ ถ้าผมรับแกก็รู้ถ้าผมรับสุวรรณก็รู้ถ้าผมรับปาดก็รู้ไอ้นี่เงียบไปเลยเห็นไหมอ่าเคลียร์แล้วล่ะสิ ก็ผมบอกแล้วไงสุดทางที่ไหนก็สุดที่นั่น ไปที่เจเลผมก็พูดก็แล้วแต่เจเลสิครับหน้าที่เจเลหาเงินเดือนก็กินของผมเฮ้ยผมทำงานคนเดียวได้ยังไง
นายพลจอจานไปเชื่อมโยงกับสารวัตรสัวมากน้อยแค่ไหน
คือทั้งกระบวนการเนี่ยเชื่อมโยงกัน เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีใครสามารถทำคนเดียวได้คุณรู้ไหมว่าในในซัวเนี่ยส่ง ไอ จี ต่ออะไรวะ ผมจะบอกให้นะ คือทุกๆคนเนี่ยผมจะดูเนี่ยนะ ดูประวัติ ผมจะดูประวัติ สิ่งที่ผมดูมันจะสะท้อนถึงอะไร ผมดูเขาอย่างเล่นผมเล่นตู้ห่าวเนี่ยผมดูผมติดตามตู้ห่าวผมเฝ้าดูอุปนิสัยผมซึมไปเหมือนกับว่า ผมเป็นเพื่อนสนิทมันเลยทั้งๆที่ผมไม่เคยเจอ ในซัวเนี่ย ผมไม่เคยเจอหน้ามันแม้แต่ครั้งเดียว จริงอยู่ว่ามันเรียนโรงเรียนเก่า ที่สามพราน และลูกผมก็เคยเรียน
แล้วจริงไหมที่บอกว่าลูกคุณชูวิทย์ไปร่วมลงทุนกับสารวัตรสัว
เฮ้ยลูกผมมันไปลงทุนกับมันเรื่องอะไร
มีข่าวลือ
โคตรพ่อโคตรแม่งมันถ้ากูลงทุนจริงขอให้กูเจ๊งทั้งชาติ พอใจไหม เอออ่ะเออโคตรพ่อโคตรแม่งถ้ากูลงทุนนะแม้แต่บาทเดียวก็ขอให้กูเจ๊งขอให้กูไม่ได้ผุดได้เกิดขอให้บ้านบ้านกูครอบครัวกูชิบหายวายวอด เขียนได้เลย คือตอนนี้ผมระวังตัวผมผมรู้ณวันนี้ผมอยู่ในสปอตไลท์และคนทุกคนเจนเล่นจะจ้องผม ไม่ใช่ผมไม่รู้ตัว ผมอยู่ในวงการแฉที่มานาน มานานคนมาเคลียร์คนมาใส่ร้ายผมคนมาบอกว่าไอ้ชูวิทย์มีหุ้นไอ้ชูวิทย์ทะเลาะกับไอ้ตู้ห่าวชูวิทย์ไอ้นั่นไอ้นี่การชูวิทย์มีเรื่องกับกำพลชูวิทย์มีนู่นมีนี่ผมจะบอกคุณให้ผมอยู่ในกระบวนการนี้นานเกินไปนานจนผมรู้เหมือนอ่านลายมือผมเอง ไอ้นี่คือไอ้ซัว อ่ะผมถามมันหน่อย เนี่ย นี่ อ่ะนี่นี่คือ ไอ จี ล่าสุด ที่ซัวมันลง
ที่ตุรกีใช่ไหม
และเดี๋ยวก่อนแล้วก็ แคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณมาก สำหรับการทำโฆษณาฟรีให้ free marketing ทำโฆษณาฟรีให้หมายความว่ามันเยาะเย้ยตำรวจมันเยาะเย้ยสังคมว่าขอบคุณมากที่มึงทำให้กูดังขึ้นขอบคุณมากกับการโฆษณาฟรีนะ please keep continue โปรดทำต่อไปเถอะ นี่คือสิ่งที่ อ่า นี่คือสิ่งที่ให้เห็นว่าอันนี้คุณก็ต้องติดตาม ไอ จี ใช่ไหมแต่มันเป็น ไอ จี ที่ private คุณตามไม่ถึงแต่ผมมีวิธี นะครับอ่ะอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นะนี่ก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยรูปหนึ่งถ้าคุณจะเอา ผมก็จะส่งให้
นิ่งๆหน่อยพี่
เขาเพิ่งเขาเพิ่งเขาเพิ่งลง
พี่หันมานิ่งๆหน่อย
ย้อนย้อนกลับมาที่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าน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 ข้อความเขาก่อน
ย้อนมาที่คำถาม
แป๊บหนึ่งสุวรรณ เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อ คืออย่างนี้เดี๋ยวผมพูดให้นิดหนึ่งคุณจะได้รู้ว่าซัวเขาทำอะไร คือระบบคาสิโนเก่าเนี่ย ต้องเข้าใจใครเคยไปที่คาสิโนที่ถูกต้องบ้าง คุณจะไม่รู้ว่าตัวที่กำไรที่สุดของคาสิโนที่คุณเข้าไปเนี่ย คือ slot machine
ตู้สล็อตอ่ะ
ตู้สล็อตคือตัวที่กำไรที่สุด ถ้าคุณเข้าใจผิดโอ้โหโต๊ะนี้เล่นล้านหนึ่งโต๊ะนี้เล่นแสนหนึ่ง บกอ่าอ่าบ็อก โป๊กเกอร์อ่าอ่าอ่าเล่นอ่าอ่าอ่าบาคาร่าจริงๆไม่ใช่คือตัวนั้นไม่ใช่ตัวกำไร ตัวกำไรจริงๆคือสล็อต ทีนี้ ถ้าถามว่า สล็อตเนี่ยเข้ามาอยู่ในพนันออนไลน์ ก็แสดงว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็เล่นได้เด็กเล็กก็เล่นได้ ใครๆเล่นได้หมดเพราะสล็อตมันเป็นเกมที่สนุกและไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรแค่ปั่นเอาปั่นเอาปั่นเอาอย่างเดียว ทีนี้เอาละ กระบวนการ การเล่นสล็อตหรือเกมตกปลาอ่ะเกมสล็อตเป็นสิ่งที่ ซัวเป็นคนคิดจริงๆผมเนี่ยชื่นชมเขานะ ผมชื่นชมเขาว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ แต่เพียงแต่ความสามารถเขาเนี่ยกระทำในเวลาราชการซึ่งเขาเป็นตำรวจอยู่มันเป็นไปไม่ได้ที่ก็จะขยายงานเครือข่ายเยอะอย่างนี้โดยที่เขาใช้เวลานอกเวลาและที่สองมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยถ้าคนอย่างซัวไปอยู่ที่อเมริกา ผมก็คิดว่า ซัวเนี่ยอาจจะเติบใหญ่เป็นประธานและเข้าในตลาดหลักทรัพย์ แต่เมื่อสังคมไทยเนี่ยกฎหมายไทยไม่ได้ยอมรับและนายซัวเนี่ยเป็นตำรวจเสียเอง มันก็เลยทำให้เกิดภาพว่าเอ๊ะมันเป็นตำรวจแล้วมันเอาเวลาที่ไหนไปทำ และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตรงหมด และเวลาที่คุณมีบัญชีม้าคุณสุวรรณ ทุกคนต้องพึ่งบัญชีม้าแต่ซัวมันสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ เขาเรียกซอฟต์แวร์หลังบ้านในการโอนย้ายเขาเรียก autopilot pilot นักขับเครื่องบินน่ะ autopilot transfer จากบัญชีนี้ไปบัญชีนี้บัญชีนี้ไปบัญชีนู้นบัญชีนู้นบัญชีนี้ถอนปุ้ง มันสามารถพัฒนาได้ นี่คือความ ต้องเข้าใจของกระบวนการตำรวจว่าถ้าจะตามจับพวกนี้มันหนึ่งมันต้องไวสองจะไปให้เวลามัวแต่รวบรวมหลักฐานไม่ได้อย่างหมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยยายดิวเนี่ยพูดมาร่วมเดือนผ่านมาสามอาทิตย์เพิ่งไปค้นออฟฟิศปะโถคุณล้อเล่นหรือเปล่าไอ้พวกนี้สามนาทีก็ไม่เหลือแล้วมึงมันกดป้งป้งเหมือนคุณโอนเงินในมือถืออะป้ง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 หายหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามันมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมไอ้ตู้ฮาวเนี่ยเหลือเงินอยู่แสนหนึ่งใช่ไหมไอ้นี่เหลือเงินอยู่หมื่นหนึ่ง นี่คือกระบวนการที่ชักช้า นี่คือกระบวนการที่ไม่ ไม่ ไม่ทันกับเหตุการณ์
คุณคุณชูวิทย์คะแล้วแล้วกรณีของผบชกค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเชิญคุณชูวิทย์ไปให้ข้อมูลกรณีนี้มีการประสานมาหรือยังอะคะของสารวัตรสัว
แล้วเขาบอกมายังว่าว่า
เขาเขา
ว่าจะประสาน
บอกแล้วว่าเขาจะประสานไปให้ข้อมูล
อ๋อดีครับ ยินดีมากเลยครับเพราะหลักฐานผมเนี่ยมันล้น มันล้นแล้วผมต้องการให้ดำเนินการอย่างเร็ว ใช่ไหมล่ะครับมูลนิธิเก แล้วมาบอกเออทำมารวมตัวกันทำบุญให้รวมตัวทำบุญก็ไปทำกฐินใช่วะเออไปรวมกันทำกฐินดิทำไมจะต้องมาตั้งเป็นมูลนิธิอ้าวคุณคุณคุณต้องคุณต้องคุณเป็นสื่อคุณต้องเอาเอาเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์
แต่การที่บชกมาเริ่มทำตอนนี้ถือว่าช้าไหมในเมื่อในซัวมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยี
ช้า คุณเชื่อผมสิช้าแต่จะโทษเขาไม่ได้ก็เพราะเพิ่งรับคำสั่งมา แต่ถามว่าถ้าผมไม่พูดอ่ะคุณรู้จักซัวหรือเปล่าคุณไม่รู้จักแล้วผมพูดถึงซัวผมไม่ได้พูดถึงไอ้ซัวเนี่ยมันเป็นคนทุจริตโหดร้ายไปโกงในสำนักงานตำรวจผมไม่ได้บอกผมยังชมมาด้วยซ้ำว่ามันเป็นคนมีความสามารถ แต่มันอยู่ผิดประเทศ
ระหว่างซัวกับนายพลจอจานเนี่ยใครดูแลใคร
คือคือในซัวเนี่ย นะเป็นเด็กรุ่นน้องนะอ่า คนนั้นน่ะก็ต้องเป็นรุ่นพี่แล้วผมถามว่าการปกครองของสถาบันโรงเรียนที่สัมพรานเนี่ยมันก็เป็นคู่กับโรงโรงเรียนฝาแฝดวชิราวุธก็คือเป็นการใช้การปกครองรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้องรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้อง
แต่เรื่องสตังค์อะใครดูแลใคร
เรื่องสตางค์คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าใครดูแลใครในประเทศนี้มันมีผู้ใหญ่ไปจ่ายเงินให้เด็กที่ไหนเด็กแม่งดูแลผู้ใหญ่ทั้งนั้น และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยสุวรรณคุณไปถามในวงการได้
จ่ายในฐานะอะไร
คุณไปถามในวงการได้ว่า
จ่ายในฐานะอะไร
คือในคือหลายสถานะเข้าใจไหม เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งผมบอกคุณเลยนะเหมือนกับด่านเนี่ยตั้งด่านได้ด่านเล็กห้าหมื่นด่านใหญ่แสนหนึ่งเว็บไซต์เล็กเนี่ย ซึ่งมีอยู่สี่ถึงห้าพันเว็บไซต์สามหมื่นสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาท อ่ะคุณเอาห้าหมื่นบาทเนี่ยคูณไว้ด้วยห้าพันเว็บไซต์ สองร้อยห้าสิบล้าน
และตั้งข้อสังเกตนายพลจอจานไหมว่าความร่ำรวยของเขามันมากขึ้นผิดปกติสร้างบ้านรถหรูแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ต้องเขาเป็นระดับ เซียนแล้ว ก็อาจจะปิดบังได้แต่ เรื่องที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยผมได้บอกผบ.แล้วผบ.เด่นครับผบ.เด่นถ้าเห็นนายตำรวจคนไหนนะมันขับเฟอร์รารี่ขับลาโมกินี่ใส่นาฬิการิชาร์ดมิลยี่สิบล้าน มันอยู่บ้านคอนโดร้อยล้าน แฟนมันถือกระเป๋าเฮอร์เมสจับตรวจสอบไปหมด
ซัวนี่มีความสัมพันธ์กับแปดแปดมาเก๊าไหม
ไม่มี
คนละแท่งเลยใช่ไหม
คนละแท่งกัน ใช่ใช่ใช่
ซัว คนละแท่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ซัวนี่เกี่ยวข้องคนที่อยู่เบื้องหลัง
ที่ผมเปิดเผยชื่อมาเนี่ยชื่อเต็น ชื่อชื่อลุก ชื่อรูบี้ ผมพูดมาปุ้งก็ โทรศัพท์ก็มีข้อความขึ้นแล้ว เอ้ยคนนี้เคลียร์ไอ้คนนี้มันไม่รู้เรื่องคนนี้ขอ คือผมบอกให้ทราบว่าคุณอย่ามาพูดอย่างนี้ผมเลยผมโต้ตอบไปโต้ตอบมาก็จะว่าอ่าเนี่ยเคลียร์แล้วไปถึงก็เคลียร์กับชูวิทย์แล้วคือไอ้ห่ามึงเคลียร์กับกูกูไม่ใช่สถาบันเนี่ย ผมไม่ได้มีอำนาจ คุณก็ไปบอกสิว่าอาจารย์ก็ไปเรื่องมันก็ไปที่เจเลผมก็ไปให้การเจเลตามข้อเท็จจริง เออ มันก็ถึงจะจบแต่ถ้าให้ผมอ่ะผมเปิดแล้วไงผมเปิดแผลแล้วผมต้องการให้มีการสอบสวน ท่านผบ.ทำถูกแล้วท่านผบ.ก็บอกเจเลสอบ ผมก็จะไปหาท่านหินท่านวิษณุปราสาททองโอสถ อ่าก็ผมก็ให้การของผมตามความที่ผมรู้ท่านก็ไปสืบเอาได้เพิ่มเติมเพราะท่านจะเอาใบเสร็จจากประชาชนอย่างผมเลยผมไปทำหน้าที่แทนท่านเรื่องอะไรอ่ะ ท่านมีหน้าที่
มี มีข้อมูลอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ให้บชก
โอ้โหเยอะเลย จะดูไหม เอาเหรอเสียเวลาเนี่ย
ซัวซัวกับเจ้าเหว่ยนี่มีความเกี่ยวข้องกันไหมครับ
คือ คือ อ่าเดี๋ยวผมให้คุณดู เดี๋ยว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 คือคือ
แล้วยังเชื่อมั่นบชกอยู่ไหมในฐานะที่ก็ก็มองว่าล่าช้าเนี่ยในเรื่องของการที่จะขุดคุยข้อมูลซัวเนี่ยฮะ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะเขาให้ชื่อจริงมาเลย เออ
คุณชูวิทย์นะคะเร็วๆนี้เมื่อเร็วๆนี้ค่ะมันมีภาพหนึ่งเป็นภาพกลุ่มทำเว็บพนันน่ะทั้งคนที่เคยเป็นผู้ต้องหาทางคดีหรือคนที่อยู่ในพี่น้องสี่บอเนี่ยค่ะถ่ายรูปรวมแก๊งกับนายพลคนหนึ่งคุณชูวิทย์พอมีข้อมูลเรื่องนี้ไหมคะ
ผมมีหมดละครับ ผมมีหมดแต่ว่าผมกำลังจะเปิดให้คุณดูว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ย อ่าอ่าอ่ามันใช่คนนี้ไหมมันใช่เรื่องนี้ไหมที่ที่คุณพูดเนี่ยเอ่อเอ่อเอ่อคุณคุณเมื่อยมือหน่อยนะผมก็จะจบแล้วล่ะ ผมผมก็ยังหาอยู่ไอ้แม่งไปไหนแล้วมันเยอะแยะนะอ่าอ่าเดี๋ยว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 ที่คุณพูดเนี่ยใช่เรื่องนี้ไหมไอ้อ่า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  แหม แม่งเยอะจัดเดี๋ยวนะนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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 ผมก็จะรีบไป
เอาจากหนูไปยกก็ได้ถ้าหาไม่เจอ
ฮะ
เอาภาพจากหนูไปยกก็ได้ถ้าหาไม่เจอจะได้ไว
เอา กล้องกล้องเลยแล้วกันอ่ะ ใช่รูปนี้ไหมที่คุณที่คุณหา
ที่เขาถ่ายกันสิบยี่สิบคน
เออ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่รูปนี้ไหม
มีผู้หญิงยืน มีผู้หญิงคนเดียวอ่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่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 
อ่าได้ไหมได้ไหม
ข้อข้อข้อที่จริงเบื้องหลังเขาน่าจะมีความสำคัญอย่างไรยืนกลางนี่น่าจะสำคัญเหมือนกัน
คืออย่างนี้ เอาผมเทียบอย่างนี้แล้วกันผมเรียกว่าวงการพนันออนไลน์เนี่ย เหมือนวงประกันภัยโบรกเกอร์ประกันภัยจำเป็นต้องรู้จักกัน ในวงการนี้จำเป็นต้องรู้จักกันเพราะอะไรเพราะจะได้มี connection ใช่ไหม จะได้ทันข่าวสารของตำรวจ จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ อ่าเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เชื่อมโยงกันหมดเป็นกระบวนการของตำรวจส่วนหนึ่ง ตำรวจรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งเป็นคนของอยู่ในวงการทั้งหมดซัวนี่ก็เป็นตำรวจถูกไหมครับกอส รุ่นไหนอ่าคนนั้นก็ลูกตำรวจคนนี้ก็ลูกตำรวจคุณต้องเข้าใจว่า เราเนี่ยทำงานอย่างสุจริตทำให้ตายไอ้ห่ากูได้เงินเดือนสองสามหมื่นไอ้พวกนี้มันเข้าไปวันเดือนแรกมันได้สามแสน แล้วผมถามว่าไอ้นี่มันคือการเหลื่อมล้ำเปล่าสรุปแล้วกูไปทำอย่างนี้ดีกว่าหรือเปล่าวะได้เดือนละสามแสนพอทำอีกครึ่งเดือนไอ้อีกครึ่งปีเพิ่มเป็นห้าแสน พอทำเก่งๆล้านหนึ่ง คุณก็รู้ไม่ใช่คุณไม่รู้ผมรู้ว่าพวกคุณรู้กันหมด แต่ถามว่าผมถามตั้งคำถามถ้าอย่างนี้คุณจะเสียภาษีไหม ไอ้ซัวเสียภาษีสักบาทไหมอ่ะ อ่ะแล้วเอาเปรียบไหมผมกลับเป็นคนต้องจ่ายเงินเดือนมันอีกสามหมื่นสอง เฮ้ย
แล้วยังแล้วทำไมพวกตำรวจนายตำรวจถึงไปรู้จักสนิทสนมกับพวกนี้จังเลย
ลักษณะภาพนี้คือคุ้มครองดูแลเว็บพนันหรือว่าไงคะ
ถูกต้อง คือคุณเป็นสื่อแต่ผมพูดง่ายๆมันแน่นอนอยู่แล้วพวกนี้คุ้มครองดูแลกันมีการจ่ายกันนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงกันหมด มันเป็นกระบวนการถ้าจริงๆเนี่ยผมก็ว่าได้ว่าพวกนี้เลวร้ายหรอกแต่ผมกำลังแนะนำว่าพวกนี้ทั้งหมดควรเอามาจ่ายภาษีแทนที่มันจะจ่ายให้คนสองคนสามคนที่มีหน้าที่ไซเบอร์โดยตรงมันควรเอาเงินมาทั้งหมดเนี่ยไปจ่ายภาษีให้กับพวกใน ตำรวจเล็กๆน้อยๆที่วันนี้มันเงินเดือนแค่หมื่นห้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่พอต้องไปหนี้เขาต้องไปยิงตัวตายในโรงพักในห้องน้ำอ่ะ
เพราะอย่างนี้คนอาจจะมองว่าคุณชูวิทย์กำลังอยากให้มีคาสิโนออนไลน์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ใช่คาสิโนออนไลน์สิ่งที่เราต้องยอมรับบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมก็คุณแม่งขายคุณก็เก็บดูดมึงก็จะมาเก็บกูอีก ก็ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้ามึงทำอะไรไม่ได้มึงก็ช่วยถูกกฎหมายไปเลยมาแล้วมึงก็เก็บภาษีไปเลยสิอ่ะบุหรี่ไฟฟ้ามึงเก็บไปเลยภาษีเพิ่มอีก อันหนึ่งสองร้อยบาทอ่ะรวบรวมไปเลย คือเราปราบไม่ได้หรอกแล้วมันกลายเป็นช่องทางให้คนเขาหาเงินและการหาเงินก็ตกอยู่กับคนบางคนไม่ไม่ในพลจอจานก็นายพลฉอจิงไม่ในพลฉอจิงก็นายพลงองูขอไข่กอไข่ไปยันฮอนคูกเลย มันผิดไม่ผิดล่ะ
โอเค ได้โอเคขอบคุณมากครับ
เบื่อผมแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะรีบไปบริจาคเงินสามล้านนะ